นะฮะจากวาทกรรมที่มึงพูดตั้งแต่สมัยพิธาปาใสอยู่กับด้อมส้มที่บอกว่าถ้าผู้นำฉลาดพอไม่จำเป็นต้องมีกองทัพทุกวันนี้มึงคิดว่าชิบหายไหมถ้าเชื่อมึงในวันนั้นแล้วไม่มีกองทัพจริงๆมึงคิดว่าประเทศไทยชิบหายไหมกูถึงบอกไง ว่าวิธีคิดของมึงที่ผ่านออกมาทางคำปราศัยต่างๆแต่ละคำแต่ละคำเมื่อพิจารณาดูแล้วชิบหายแน่นอน คำพูดโง่ๆที่มึงพูดออกมาแล้วมึงไม่ได้คิดไง นะฮะเพราะมึงเอาแต่สนุกปากไงเออนะครับผมใช่ครับพี่นะฮะนักมโนนี่เองครับผมพี่อยากรู้เรื่องอะไรครับนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังอยู่ฟัง ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือนะฮะผมไปโพสต์ว่าอยากเห็นประเทศชิบหายโปรดเลือกพรรคส้มจะได้เรียนรู้ความชิบหายไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันทีละข้อนะฮะว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมึงบอกว่ามึงไม่เคยบริหารนะฮะมึงบอกว่ามึงไม่เคยบริหารแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามึงดีหรือไม่ดีขอโทษนะครับสสมึงนะฮะได้เสียงข้างมากบางจังหวัดมึงได้ทั้งจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตส้มเกือบทั้งจังหวัด นะฮะวันนั้นคุณพิธาก็ไปขอบคุณด้อมส้มที่ภูเก็ตแล้วก็บอกว่าสัญญาว่าจะทำภูเก็ตให้เป็นไข่มุกโลกมึงจำได้ไหมฮะตอนนั้นแล้วมึงตอนนี้เป็นไงฮะเป็นไข่แมวครับ มึงอย่ามาบอกว่ามึงไม่มีอำนาจมึงอย่ามาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่สสแล้วมึงจะหาเสียงทำป้ามึงเหรอ คราวหลังมึงก็หาเสียงไปเลยว่าผมจะเข้ามาทำตามสิทธิ์และหน้าที่สสเท่าที่ทำได้ นะฮะไม่ใช่ไปเวอร์วางพูดระดับจักรวาล ทำได้เท่าระดับอบตเวน นะแล้วก็มานั่งปาหีแบกกันก็เขาไม่อย่างงู้นก็เขาไม่อย่างนี้ถ้ามึงรู้ไม่มีอำนาจมึงลาออกไปเลยแล้วค่อยเลือกรอเลือกตั้งใหม่แค่นั้นเอง มึงยังเป็นสสทำไมให้เสียเวลา นะครับ มึงเห็นไหมล่ะทุกวันนี้จากสิบสี่ล้านเสียงพอเลือกตั้งอบจมึงแพ้เกือบทุกจังหวัดแต่มึงไม่เคยพิจารณาตัวเองเลย นะฮะมึงไม่เคยพิจารณาตัวเองเลยมึงโทษว่าคนมาเลือกตั้งน้อยบ้างมึงโทษว่าพรรคนู้นซื้อเสียงบ้างแต่มึงไม่เคยมีหลักฐาน ฟังเข้ามาเห็นมาผมทราบมาว่ามึงไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ นะฮะแล้วพอกูมาพูดว่าอยากเห็นประเทศชิบหายโปรดเลือกพรรคส้มมึงมาด่ากูว่าเป็น fake news มึงไม่ใช่ไม่เคยบริหารเขาให้มึงมาบริหารแล้ว ทั้งเขตทั้งอบจ ทั้งจังหวัด มึงไม่ต้องพูดถึงประเทศ จังหวัดอบจมึงยังเอาไม่รอดเลยแล้วมึงจะนับภาษาอะไรกับบริหารประเทศ นะฮะจากวาทกรรมที่มึงพูดตั้งแต่สมัยพิธาปาใสอยู่กับด้อมส้มที่บอกว่าถ้าผู้นำฉลาดพอไม่จำเป็นต้องมีกองทัพทุกวันนี้มึงคิดว่าชิบหายไหม ถ้าเชื่อมึงในวันนั้นแล้วไม่มีกองทัพจริงๆมึงคิดว่าประเทศไทยชิบหายไหมกูถึงบอกไง ว่าวิธีคิดของมึงที่ผ่านออกมาทางคำปราศัยต่างๆแต่ละคำแต่ละคำเมื่อพิจารณาดูแล้วชิบหายแน่นอน เขมรมันถึงเชียร์มึงไงเพราะอะไรอ่ะเพราะมันไม่อยากให้เรามีกองทัพ ลดความมั่นคงแสดงความเป็นทาสวิธีการของมึงคืออะไรคือพอไม่มีกองทัพมึงก็จะไปเป็นขี้ข้าอเมริกาและให้อเมริกามาปกป้องสุดท้ายอเมริกาขออะไรมึงก็ต้องให้กูถึงบอกว่ามึงแสดงความเป็นทาสตะวันตกไง นะฮะ คำพูดที่สอง นะครับ ถ้าผู้นำฉลาดพอไม่จำเป็นต้องมีกองทัพโง่มากที่มึงไปพูดอย่างนั้น เพราะอะไรเพราะทุกประเทศที่มีกองทัพเขาจะมองมาที่มึงว่ามึงฉลาดนักเหรอ อเมริกามีกองทัพแสดงว่าอเมริกาแม่งฉลาดน้อยกว่ามึงงี้เหรอ คำพูดโง่ๆที่มึงพูดออกมาแล้วมึงไม่ได้คิดไง นะฮะเพราะมึงเอาแต่สนุกปากไง แล้วมึงก็ไปแก้ต่างฟังหมดหรือยังพี่ทาก้าสวัสดีครับผมนะฮะฟังหมดหรือยัง นะครับฟังเขาพูดเต็มๆหรือยังกูฟังมาเป็นร้อยร้อยรอบแล้วพอกูถามมึงมึงก็เปลี่ยนเรื่อง นะฮะ มันคือภัยความมั่นคงของชาติไม่ผิดครับพี่ เพราะนโยบายของมันลดความมั่นคงเพิ่มความวุ่นวายครับ แต่ละพรรคที่มีสส บี อาร์ เอ็น แต่ละพรรคที่ นะฮะใช้ผู้สมัครที่เป็นสมาชิกอดีตผู้สมัครผู้ก่อการร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นคุยว่าพรรคตัวเองมาตรฐานสูงระยะเวลาจะเป็นตัวบ่งชี้ ว่ามึงโง่หรือมึงฉลาดกูบอกแล้วไงตายสิบเกิดแสนตอนนี้ตายเรียบ ตายเรียบครับนะฮะเพราะอะไรครับดูจากคะแนนเสียงที่ผ่านๆมาไม่ได้เยอะขึ้นเลยถ้ามึงเก่งจริงจะเอาสองร้อยสิบเหรียญอบจมึงต้องชนะทั้งหมด มึงจะบอกว่าคนไม่อยากเลือกตั้งถ้าคนรักมึงจริงเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนเขาก็มาเลือกตั้งให้มึง นะครับและยังไม่พอแค่นั้นย้อนกลับไปหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ นะฮะ ที่เชิญชวนให้ประเทศไทยไปลงทุนในไฮเปอร์ลูปถ้าวันนั้นธนาธรเป็นนายกแล้วเอางบประมาณประเทศไปลงทุนในไฮเปอร์ลูปมึงว่าชิบหายไหม มึงว่าชิบหายไหมครับ แล้วก็ไม่กูพูดได้ไงว่าอยากเห็นประเทศชิบหายโปรดเลือกพรรคส้มอ่ะ นะฮะ ไม่พอแค่นั้นยังมาดูถูกลุงตู่ บอกว่าถ้าผมเป็นนายกผมไม่อุ้มการบินไทยแบบพลเอกประยุทธ์ นะฮะ สิ่งที่พรรคนี้ทำคือความฟางแตกแยกก็ผมบอกแล้วครับพี่มันมันลดความมั่นคงเพิ่มความวุ่นวายครับพี่
คุ้มเกินคาดราคาไม่ถึงหมื่นประกันชั้นหนึ่งผ่อนยาวเก้างวด คุ้มครองรถ
นะฮะวันนั้นคุณพูดว่าอะไร วันนั้นมึงพูดว่าถ้ามึงเป็นนายกมึงจะไม่อุ้มการบินไทยเหมือนพลเอกประยุทธ์แต่ตอนนี้ พลเอกประยุทธ์สามารถที่จะเปลี่ยนการบินไทยจากขาดทุนให้เป็นกำไรไตรมาสแรกถึง หกหมื่น ล้าน และสิ่งที่กูจะบอกก็คืออะไร นะฮะ การที่มึงตัดสินใจถีบการบินไทยทิ้งเนี่ยแสดงว่ามึงไม่มีความสามารถในการบริหารการบินไทยให้กำไรได้แล้วมึงจะมีความสามารถในการบริหารประเทศได้ยังไงครับไหนไอ้ด้อมส้มที่ฟังอยู่ตอบหน่อยดิ มึงจะเปลี่ยนการบินไทยเป็น เอาสายการบินไทยเปอร์ลูปมาเหรอ คนที่เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้เขาต้องรู้ว่าธุรกิจต่างๆเนี่ย ที่มันพังอยู่สาเหตุมันเพราะอะไร ลุงตู่ไม่ใช่นักบริหารบริษัทธุรกิจก็จริงแต่เมื่อเขาคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เขาก็ต้องทำแล้วเขาก็มีทีมแล้วเขาก็มีการศึกษาแล้วเขาก็ไม่พูดมากเพราะว่าการฟื้นฟูการบินไทยไม่ได้อยู่ในนโยบายลุงตู่เลยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาก นะครับแล้วมึงบอกว่าอะไรนะในอดีตที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าทำให้ประเทศไทยเรากลายเป็นทุนสีเทาทุกหย่อมหญ้าขอโทษนะครับมึงไม่ได้รู้เหรอว่ายุคพลเอกประยุทธ์เองอ่ะจัดการทุนสีเทาไปตั้งเท่าไหร่แล้วถ้ามึงจะจัดการหมดมันไม่มีทาง นะฮะมันไม่มีที่มันไม่มีประเทศไหนที่จัดการสีเทาได้หมด เพราะมันผิดหลักความเป็นจริง ทุกสังคมทุกประเทศมันมีคนไม่ดีอยู่ทั้งนั้นครับทุกประเทศครับถ้ามึงมาบอกว่าจะกวาดล้างให้หมดเกลี้ยงภายในแผ่นดิน มึงยิ่งกว่าเทพเจ้าอีกเวร นะฮะ เพราะนั้นคุณไอซ์รัชนกก็ควรจะต้องมาฟังผม แล้วก็พิจารณาตัวเองเยอะๆว่าถ้าตัวเองไม่เล่นการเมืองตัวเองจะไปทำอะไร ตัวเองมีความรู้จริงๆหรือเปล่า อย่าบอกแค่ว่ามีเราไม่มีเทามีเราไม่มีเทามึงถ้ามึงไม่มีปัญญามึงโง่มึงก็บริหารไม่ได้ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของแค่มึงมีมีเราไม่มีเทามึงต้องมีปัญญาด้วย มึงต้องมีความรู้ด้วยตรวจสอบเก่งก็ตรวจสอบเก่งแต่ไม่ใช่บริหารเก่งนะฮะแล้วก็เรียกว่าเจริญของมึงคืออะไร นะครับ การบินไทยเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจนะฮะแต่มึงยังทิ้งได้ลงคอมึงไม่สามารถอุ้มได้ก็พิสูจน์แล้วว่ามึงไม่มีความสามารถมากพอเพราะบริษัทที่มึงถือหุ้นอยู่ก็เป็นบริษัทพ่อแม่มึงที่มึงได้รับมรดก บริษัทมึงเติบโตมาได้ยังไม่มีมึงเลย นะครับ กูวิเคราะห์ในแต่ละข้อจากคำพูดที่ผ่านมา หมกมุ่นกับการแก้กฎหมายส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ นะฮะตอนนี้ราคาทองคำโลกพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่ประเทศไทยได้กำไรจากทองคำที่ยุคลุงตู่เก็บเพิ่มถึงเก้าสิบตันได้กี่บาทมึงแหกตาดูบ้างไหมไอ้เวร นะฮะมึงตอบไม่ได้ว่าความเจริญมึงคืออะไรประเทศไทยต้องมีอะไรต้องมีเรือเหาะงี้เหรอ ต้องมีเรือเหาะ ต้องมีรถเหาะ ต้องมีอะไรต้องมีตึกสูงประมาณ สามร้อยชั้น นะฮะ มึงเจริญแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ามึงไม่รู้รากฐานของการบริหารรากฐานของบริหารจัดการ รวมถึงมึงไม่รู้จักธรรมชาติเนี่ยมึงเจริญเท่าไหร่ธรรมชาติก็เอาคืนหมด กูถึงบอกไง ว่าสิ่งที่มึงพยายามจาบจ้วงพยายามหมิ่นประมาทพยายามด่า นั่นคือสถาบันที่ รัชกาลที่เก้า สร้างรากฐานมา ให้ประเทศไทยมันอุดมสมบูรณ์ให้มึงมีอยู่มีแดกมีกิน นะฮะ สิ่งที่มึงเรียกว่าความเจริญทุกวันนี้มันก็บ่งชี้แล้วว่าเมื่อภัยธรรมชาติมันมามึงเอาตังเท่าไหร่ไปถมก็ไม่พอ มึงจะมาบอกว่าแก้ได้ จะเป็นเอด็อกเตอร์เอหาอะไรก็แล้วแต่ นะฮะปากดี นะครับโอ้ยผมไปดูงานนิวซีแลนด์ผมไปดูงานสวิตเซอร์แลนด์ถุย นะครับบริบทของประเทศไทยเนี่ยนะครับมึงไม่มีทางที่มึงจะรู้ดีเท่ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหรอก นะฮะ มึงเกิดไม่ทันนะฮะคุณงามความดีของรัชกาลที่เก้ามึงเกิดไม่ทันคุณงามความดีของสถาบันแต่เสือกรู้เรื่องพระเจ้าตากสินรู้เรื่องรัชกาลที่เจ็ด ก็เหมือนกันครับยึดอำนาจไปแล้วส้นตีนก็บริหารไม่เป็นสุดท้ายก็ต้องคืนนี่คือความอับอายอัปยศ นะฮะ แล้วก็อดสูมากที่สุด พรรคมึงแต่ละคนน่ะ จบอะไรมามีประสบการณ์การบริหารอะไรมา มันไม่ใช่แค่มึงจะมาพูดว่ามีเราไม่มีเทา แล้วมึงจะบริหารได้ นะครับ ไม่เกี่ยวกันเลย เออแม่งรู้เรื่องปีดีดีชิบหาย แล้วมึงไม่ต้องมาบอกว่ากบมโนแบกพรรคไหนกูพูดอยู่แล้วว่ากูไม่แบกนักการเมือง นะฮะ คุณอนุทินเองกูก็ไม่ได้แบก แต่ก็ต้องชื่นชมทีมงานเขา สามสี่เดือนที่ผ่านมา ทำอะไรไปบ้าง โอเคมันไม่ได้ perfect หรอกนะครับเพราะอนุทินมันก็ไม่ได้เทพเจ้าลุงตู่ก็ไม่ได้ perfect เพราะลุงตู่ไม่ได้เทพเจ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องแก้ปัญหาแม่งมีเป็นหมื่นๆอย่างมึงจะเอาแม่งแก้ทุกอย่าง นะฮะตัวมึงเองยังแก้ปัญหาพรรคมึงไม่ได้เลยที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าทำให้ประเทศไทยเรากลายเป็นสีเทาทุกหย่อมยงทุกหย่อมหญ้ามึงก็บอกมาสิสีเทาตรงไหนอ่ะมึงเอาหลักฐานมาเลยว่าสีเทาตำบลไหนชุมชนไหน มึงเอาหลักฐานมาสิเอาหลักฐานมาประจานเลย นะครับเจ้าหน้าที่ไม่ลงให้มันรู้ไป นะฮะสีเทาทุกหย่อมหญ้าถ้ามันมีขนาดนั้นน่ะกูไม่เห็นมึงจะแฉได้สักอันหนึ่งเลย ตั้งแต่กะละมังโคมแล้ว นะครับพูดว่าโอ้โหเกี่ยวโอ้โหนักการเมืองไทยเอี่ยวสแกมเมอร์เจ็ดคนเจ็ดคนมึงพูดไม่ต่างกับไอเซนเลย มึงพูดมาเลยเอาหลักฐานมาเลยเอาหลักฐานมาชี้วัดมาเลยแล้วส่งฟ้องเลยมึงฟ้องเลยครับเดี๋ยว KobMano จะช่วยด่าช่วยขยี้เองไม่ต้องห่วงครับผม ไม่กวงถ้าอนุทินเอี่ยวสแกมเมอร์แล้วมึงมีหลักฐานจริงๆกูก็ด่าอนุทิน ถ้าคุณศรีหศักดิ์มีเอี่ยวสแกมเมอร์จริงๆกูก็ด่าคุณศรีหศักดิ์ถ้าคุณสุปจีมีเอี่ยวสแกมเมอร์จริงๆทุนทำกูด่าสุปจีกูไม่ได้สนใจหรอกนะฮะนักการเมืองอ่ะเพราะนั้นมึงเอาหลักฐานมาวางเลยมาแฉเลยว่าใคร นะทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็วงจรปิดหลักธงหลักฐานบัญชงบัญชีมึงทำสิครับกูรอมึงอยู่